ข่าวแรกเราไปที่กองละครเรื่องบางระจันนะคะกับฉากนี้ค่ะเป็นฉากเข้าหอนะคะของเต้ยและวาวาค่ะแล้วก็ได้นำเพลงโพงพางซึ่งก็เป็นการละเล่นโบราณของภาคกลางนำมาเพิ่มสีสันด้วยนะคะไปติดตามจากคุณอัธชัยหาดอ้านค่ะ
ใครที่จะสู้ ขอให้ตามคุณมา ท่านไปด้วยไปด้วย
บรรยากาศกองถ่ายละครเรื่องบางระจันจากค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันนอกจากจะคงความสนุกเข้มข้นในฉากการต่อสู้ของเหล่าชาวบ้านผู้กล้าหาญแล้วในละครเรื่องนี้ยังมีฉากหวานน่ารักน่ารักอย่างการแต่งงานของพระนางเต้ยวาวาอีกด้วย ด้านหลังของผมนี้นะครับคือฉากเรือนหอในละครเรื่องบางระจันซึ่งพระนางของเราเนี่ยจะใช้ในการทำพิธีแต่งงานและส่งตัวเข้าหอโดยมีการประยุกต์ใช้การละเล่นไทยที่เรียกว่าโพงพางเข้ามาสร้างสีสันและความสนุกในฉากนี้ด้วยครับ นักแสดงกว่า สามสิบ ชีวิตที่มาร่วมเข้าฉากนี้ต่างก็ขนมุกตลกมาทำให้บรรยากาศการถ่ายทำเต็มไปด้วยความสนุกสนานโดยเฉพาะฉากการส่งตัวเข้าหอซึ่งผู้กำกับอย่างใหม่พวัตประยุกต์เพลงโพงพางการละเล่นโบราณของภาคกลางเข้ามาใช้
มันมีการปิดตาเจ้าบ่าว ให้ตามหาเจ้าสาวถ้าตามได้ก็จะเข้าหอกันไปเราจะไม่เห็นรอยยิ้มเลยในบางระจันในช่วงนี้มันมีซีนนี้ที่ทำให้ทุกคนมันสดใสขึ้นมาได้
ชีวิตจริงเคยปิดตาจับสาวบ่อยไหมเอ่ย
ประเด็นมาก
ไม่เคยครับ เคยครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยได้ว่าเปิดบริสุทธิ์เลยครับในการเฮ้ยไม่ใช่ครับได้ปะครั้งแรกเลยครับในการปิดตาเออ
โชว์ซะหน่อยไหม
โองพางเอ้ยตาดีต้องได้ตาร้ายต้องเสียใครถูกจับได้ต้องกลายเป็นเมียอยู่เขาคอเกียในโพงพางเอ้ยโพงพางเอ้ยตาดีต้องไล่ตาร้ายต้องเสียใครถูกจับได้ต้องกลายเป็นเมียถูกเขาคอเกียในโพงพางเอ้ย
อัธชัยหาดอ้านรายงาน
เพลงเป็นไทยนะคะแต่ถ้าดูจะเป็นฮิปฮอปไปซะหน่อยนะคะ